สวัสดีครับทุกคนและเลโยอันบ็อกตัวนี้นะครับน่าตื่นเต้นมากเพราะเป็นของใหญ่ของใหม่จะกทาป๊อปมารนั่นเองจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมไปนี่จะอวดว่าแฟนคลับส่งที่แกะพัสดุมาให้นะฮะเป็นลูกโปเกมบอลวันนี้ก็เป็นมีดเล็กๆนั่นเองเราก็ใช้กันวันนี้เลยปไะ A Later Few Minutes เอาจริงๆนะทุกคนแค่ปีนขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วเนี่ยมาเรามาเริ่มแกะกันเลยครับมันหนักเลยเนี่ยปื้อเฮ้ยมันใช้ได้นะเชี่ยวแต่มันเป็นพลาสติกด้วยนะไม่ใช่มีเอาไงตอนก็ไมนปื้อปื้อว้าวพีเมียมสุดนี่นะครับผมเมก้าสเปซมอลลี่ฮะก็มีป๊อปมา t แล้วก็ เคนนี่สเวิร์ครับก็คือดีไซเนอร์ของมอลลี่นั่นเองนะฮะมาเ oh อาใหม่จงบุษยให้ตายเถอะครับผมและนี่ก็คือเจ้ากาเซียเมกาสเปซมอลลี 1, ่ขนาด1,000%จากป๊อปมาร์ทนั่นเองนะฮะจะเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำป๊อปมาร์ทร่วมกับดีไซเนอร์เนี่ยทำเพื่อรณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อนนั่นเองสังเกตชื่อนะครับขอกาเซียก็คือ จะเน้นที่ลายของตัวมอลลี่เนี่ยเป็นเรื่องของพวกทานน้าแข็งที่ละลายลงเพราะเผาวะโลกร้อนแล้วก็ระดับน้ําทะเลที่สูงขึ้นนั่นเองจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในครับอ๋อลืมบอกนี่นะฮะกล่องนี้โปรตีป้อมมันเอ่อเมก้าสเปซมอลลี่เนี่ยจะมาเป็นโฟมใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่เป็นอีโคเฟลลี่หมดเลยแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็หมึกจะผักด้วยมั้งพืชไม่ใช่ผักเออครับผมก็ไปดูกันข้างในดีกว่ามีอะไรนะครับไป A few moments later มาดูกันดีกว่าว่า แกออกมาจะเป็นยังไงโฮมันคืออะไรก็ไม่มีดน,น่าจะเป็นจดหมายจากทางป๊อบมาดเช่นเคยเป็นนตัวหรือเปล่านี่เห็น <he en S 2> ไหมครับผุ้ยโดนรอยนิ้วมืออะไรเงือเห็นป๊อบมาดไหมมันจะเป็นเงาเงมาครับผมก็มาดูข้างในกันดีก,กว่านะตื่นเต้นตื่นเต้นอุย้ยอะไรเต็มเลยครับข้างในอย่างแรกครับผมก็ เมกาสเปซมอลลี่ก็บอกข้อมูลของอหุ่นชิ้นนี้นะครับผมบ๊อบมาด็กเคนนีสเวิร์กนะครับผมมีรันนัมเบอร์บอกไม่เอ่ยนี่น,นี่นี่มีมีแต่ซีเรียลนัมเบอร์ครับตัวที่94จาก1,000ตัวในโลกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะครับผมจากทางเคนนี่นั่นเองนะฮะลูกหมีโคโลกนะครับผมอ่าอันนี้ก็บอกข้อมูลนะครับของตัวนี้เมกาสเปซมอลลี่กลาเซียเนี่ยก็คือ อ,อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับก็คือรณรงค์ลงเรื่องภาวะโลกร้อนแบบน้ำทะเลสูงขึ้นแล้วก็กลาเซียที่ทาน้าแข็งที่ละลายลงนะครับผมก็เพิ่มมาแวเนสอะไรพวกนี้นะอืมมาดูต่อว่าในนี้มีอะไรบ้างเป็นไปหมดเลยครับเอกสารไม่ใช่อันนี้คือข้อควรระวังเนาะแล้วก็โอ้ยอันนี้อันนี้กระดาษแข็งครับผมอันนี้คือข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะบอกข้อมูลว่าตรงไหนขยับได้อะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวคนล่นไปเป็นระทำพังนั่นเองคนที่ชอบทำพังก็อย่างเช่นผมนี่แหละเป็นต้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะดูกันว่าข้างในเป็นยังไงตื่นนเเ้มากลย นี่ด,ดูข้างในาเป็นกระดาษหมดเลยเนาะดูครับก,กล้องเป็นไงไม่เห็นสว,ว,วยมากสวยมากเลยเอะยังโอเคทำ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 อเออทุกคนอันเล็กก่อนแล้วกันนะจะบอกว่าสเปซมอลลี่ทุกตัวเนี่ยต้องมีปืนครับอุย้ยปืนมันใหญ่เลยนะดูดิเห็นปะ เอาจริงๆคือเดี๋ยวผมเอาให้ดูใหม่เพราะว่าสเปนวอลลี่ปกติปืนมาาันจะอัน,นแค่นี้เองแต่ตัวไซส์ปกตินะครับผมอันนี้ก็คือตัวใหญ่แล้วก็ปืนใหญ่ด้วยเลยแม่เทศจัดวางไว้ก่อนเริ่มลกแล้วรอบๆโอ้ oh my god ทำไงดีเนี่ยจะต,ต,ต,ต้องอุ้มน้องขึ้นมาก่อนอืมอ่ะเป็นไงสวยยังอีกชั้นหนึงครับทุกคน บาๆค่อยๆยะเป็นไง <laughs> ยังยังอีกเหรอโอเคยากแล้วทีนี้แพ็กมาดีมากนะอันนี้น่าจะเป็นพวกกันรอยผมว่ามันจะมาเป็นรอยที่บ้านเราเนี่ยหลยพี่ออเฮ้ยแต่ก <h ums> ็ก็จะมีหลายๆส่วนที่เาล็อกมานะทุกคนผมค่อยหยิบออกมาแกะก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวเต็มเป็นมอนเดีครับ12 seconds later แกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมก้าสเปซมอลลี่กาเซียฮะนี่ที่ตัวก็จะเห็นเป็นลายแบบทานน้ำแข็งขอน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็ตรงแก้มนี่จากสีปกตินะครับผมที่เป็นอ่อหอมมอลลี่จะชมพูใช่ไหมอันนี้จะเป็นแก้มสีม่วงส่วนข้างหลังครับผมข้างหลังนี่ข้างในแท้งเจ็ตนี่คือจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะฮะตัวใหญ่มากเพิ่งเคยมีขนาดนี้ครั้งแรกโอ้ยเอาปืนใส่มือดีกว่า นะผมไม่เคยลองจอยของมันอ๋อมันเป็นแบบเป็นล็อกล็อกข้อข้อนั่นเองตกใจทำไมละ่ะมนันข้อข้อนะครับผมมันไม่ได้แบบลื่นไปเลยนะฮะโอเคคนไหนเขาจะโพสเป็นแบบอะไรอย่างนี้เนาะอะไรประมาณนะั้นมีปุ่ม A B ตรงนี้ครับมีมอลลี่ตรงนี้ด้วยเป็นโลโก้นะแล้วก็ข้างหลังอย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้จะมีโลโก้ Space Molly ตรงนี้ครับแล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะเป็นก้อนน้ำแข็งนะตัวก็จะเป็นใส ก็มีเป็นเกรเดียนตสีขาวตัวนี้ไปฟ้าไปใส่ก็น่าจะสื่อถึงพวกน้ำแข็งที่ละลายอะไรเงี้ยครับผมขลังเขียนว่า angry gas in case of emergency p u t h button A อันนี้ก็เหมือนอพวก space m o l l y ทั่วไปว้าสวยจัดนะแแต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือไม่รู้จะไปวางไว้ที่ไหนดีนะน่าจจะต้องรอบ้านใหม่เนาะ จบไปแล้วนะครับแบบกับการอันบ็อกซ์ Maker Space Molly ตัวนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณทาง Format อ,อีกรอบนะครับผมที่ส่งของเล่นมาให้ทุกเดือนเลยนะครับแล้วก็คราวหน้าจะเป็นอะไรอันบ็อกซ์ก็รอติดตามนี้ครับผมเจอกันรอบหน้าบ๊ายบายขอตัวไปหาที่วางก่อนนะครับ